สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตชุดสวยๆของน้องต้าวหยองนะคะ ชุดใหม่สีม่วงเจิดจรัสมากๆเลยนะคะ เลือกเองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสีคริสตัลหรือว่าแบบนะคะ น้องเป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลย สวยงามมากค่ะ ใส่ออกมาแล้วดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อัปเดตโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอให้ทุกท่านที่เดินทางกลับบ้าน ขับรถอย่าใจร้อน ถึงบ้านอย่างปลอดภัย รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็เป็นโพสต์นะคะ จากใจน้องต้าวหยองถึง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปและกลับนะคะ ด้วยความปลอดภัย โพสต์นี้น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องต้าวหยอง และอัปเดตคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์วันนี้นะคะสำหรับคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์วันนี้นะคะ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ สามารถไปให้กำลังใจน้องต้าวหยองและระเบียบวาทะศิลป์ได้ที่บ้านเหล่าเชียง ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ต้าวหยอง ระเบียบวาทะศิลป์และระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม และขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ
กอดแม่บางอายกอดผู้ชายนะนิ่งเต้นผู้ไงแพงจริงขึ้นนอนกอดเอวเธอหาย